เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับกับผมว่าที่ร้อยตรีปิยะ นะราศรีตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลพะเยาอำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ในวันนี้กระผมจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษนะครับ สำหรับในเรื่องของสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้นะครับกระผมได้พบเจอปัญหาจากการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นป.6 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นะครับ ในสาระภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องภูมิประเทศไทยนะครับ ซึ่งพบว่าผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับที่เราได้สอนไป ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ความรู้กระบวนการทางในด้านการคิดวิเคราะห์นะครับ กระบวนการในการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ยังมีคุณภาพที่ต่ำกว่าที่กระผมได้คาดหวังเอาไว้ ทั้งที่เราก็มีการพยายามใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย มีการนำเครื่องมือและเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ นะครับ ซึ่งได้แก่แผนที่มาใช้ครับ มีการให้ผู้เรียนคอยตอบคำถามที่เราตั้งคำถามท้าทายเอาไว้นะครับ โดยผลัดกันถามผลัดกันตอบนะครับ ถ้านักเรียนตอบคนเดียวไม่ได้ ก็จะให้นั่งเป็นคู่ช่วยกันตอบคำถามนะครับ หรือบางครั้งก็ให้นั่งเป็นกลุ่มนะครับ แต่ว่าผลที่ออกมาก็ยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ ยังคงได้คุณภาพต่ำกว่าที่เราคาดหวังไว้ ก็เลยคิดทบทวนตัวเองว่าปัญหาอาจมาจากตัวผู้สอนเอง การออกแบบการเรียนการสอน หรือว่าแนวทางวิธีการที่เราสอนมันยังไม่ใช่นะครับ ไม่ตอบโจทย์นักเรียนนะครับทำให้การสอนของเรามันไม่สนุกนะครับ นักเรียนไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียน ไม่ท้าทาย ไม่สามารถจูงใจนักเรียนได้นะครับจึงนำมาสู่การเกิดเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ที่จะปรับปรุงและก็ริเริ่มพัฒนาขึ้นใหม่นะครับ ในการจัดการเรียนรู้ของเทอมที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยจะนำมาใช้ในสาระภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องภูมิประเทศไทยนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจที่กระผมนะครับตั้งเอาไว้ในการสอนที่พัฒนาขึ้นใหม่นะครับ ก็คือ1นะครับกิจกรรมในชั้นเรียนนะครับจะต้องเหมาะสมกับลักษณะตามวัยของผู้เรียนชั้นป.6 ก็คือไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ 2. กิจกรรมการเรียนรู้ต้องแปลกใหม่นะครับ สนุกสนาน ท้าทาย สร้างความตื่นเต้นทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นนะครับ ที่อยากจะ เข้าร่วมกิจกรรมในทุกคนนะครับ 3นะครับก็คือกิจกรรมการเรียนรู้จะต้องมีการใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมในยุคสมัยนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางภูมิศาสตร์นะครับ 4 กิจกรรมการเรียนรู้จะต้องเป็นลักษณะของการทำงานเป็นทีมนะครับทำงานเป็นกลุ่มนะครับโดยจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ 5 กิจกรรมการรู้ที่กระผมสร้างนะครับจะต้องมีความหมายในทุกขั้นตอนนะครับหมายถึงว่าจะต้องตั้งใจทำในทุกขั้นตอนนะครับถ้าพลาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนะครับอาจจะทำไม่ได้นะครับหรืออาจจะต้องเริ่มใหม่นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ6นะครับอะไรก็ไม่สำคัญนะครับเท่ากิจกรรมที่กระผมพัฒนาขึ้นนะครับจะต้องพัฒนาผลการเรียนรู้ทั้งในด้านความรู้เจตคติ และก็ทักษะกระบวนการทางภูมิศาสตร์นะครับซึ่งแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นนะครับจึงได้ตั้งประเด็นการพัฒนาผู้เรียนเอาไว้นะครับ6ด้านนะครับได้แก่ด้านความรู้ด้านทักษะกระบวนการด้านเจตคติด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและก็ด้านการรู้เรื่องภูมิศาสตร์หรือ Geoliteracy นะครับซึ่งเป็น ตัวทักษะด้านการรู้เรื่องภูมิศาสตร์แบบตรงๆนะครับของสาระไปเลยนะครับในส่วนของกระบวนการ การดำเนินงานนะครับก็คือ1นะครับศึกษาหาความรู้จากตำราทางวิชาการในด้านต่างๆนะครับซึ่งผมก็ศึกษาในเรื่องรูปแบบการจัดการการสอนนะครับที่น่าสนใจนะครับ การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับการออกแบบสื่อการสอนที่เหมาะสมกับยุคสมัยและ ลักษณะวัยของผู้เรียนนะครับวัยประถมศึกษาตอนปลายโดยเฉพาะนะครับเด็กชั้นป.6 นะครับ2นะครับก็ผมก็นำมาวางแผนแลกเปลี่ยนแนวคิดกับเพื่อนครูตามกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC นะครับโดยมีการพูดคุยกับคณะครูที่สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาในโรงเรียนนะครับและคณะครูที่สอนในสายชั้นป.6 นะครับในเรื่องการสอนภูมิศาสตร์หรือการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจสำหรับนักเรียนชั้นป.6 นะครับหลังจากมีการพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับจึงนำไปสู่กระบวนการที่3นะครับก็คือ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่นำไปใช้ในการสอนจริงในห้องเรียนนะครับจากการศึกษาจากตำราพบว่าลักษณะของเด็กวัยประถมศึกษาตอนปลายหรือวัยแรกรุ่นนะครับอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะครับก็คือเขาก็สามารถคิดสิ่งที่เป็นนามธรรมได้นะครับมีการใช้เหตุผลเป็นหลักในการตัดสินใจนะครับชอบความท้าทายการคิดสิ่งใหม่ๆชอบการแข่งขัน มีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็ให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนมากนะครับก็ผมจึงนำลักษณะเหล่านี้ของเด็กจากตำรานะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนซึ่งกับผมก็จะเน้นความเป็นรูปธรรมนะครับมากกว่านามธรรมนะครับเนื่องจากว่า เด็กวัยนี้นะครับยังมีพฤติกรรมที่ค่อน เป็นเด็กอยู่มากนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่กระผมสอนนะครับจะเป็นรายวิชาสังคมศึกษา สาระการเรียนรู้ที่5นะครับภูมิศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ 2 5.1 นะครับตัวชี้วัดป.6/1 สืบค้นและอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยด้วยแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ และภาพถ่ายจากดาวเทียม โดยจุดเน้นสำคัญของตัวชี้วัดนี้ก็คือสืบค้นและอธิบายข้อมูลได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับที่กระผมได้เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับ จะต้องมีความสอดคล้องกับสิ่งที่ไปศึกษามานะครับ โดยกระผมได้นำกระบวนการทางภูมิศาสตร์ 5 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในความสามารถทางภูมิศาสตร์ที่กล่าวไปเมื่อครู่ กระบวนการทางภูมิศาสตร์มี 5 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเหมาะกับการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้แก่1นะครับการตั้งคำถามเชิงภูมิศาสตร์นะครับ เป็นการตั้งคำถามเชิงภูมิศาสตร์ที่นักเรียนอยากรู้นะครับ 2. การรวบรวมข้อมูลนะครับ เป็นกระบวนการที่เน้นให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลนะครับข้อเท็จจริง 3. การจัดการข้อมูลนะครับ เป็นการนำข้อมูลมาจัดเป็นหมวดหมู่เพื่อเตรียมวิเคราะห์ในขั้นต่อไปนะครับ 4. การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญมากๆนะครับ และนักเรียนก็จะต้องเอาใจใส่ในขั้นตอนนี้ให้มากนะครับ และ5นะครับการสรุปเพื่อตอบคำถาม เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะได้คำตอบที่เราหามาโดยกระบวนการก่อนหน้านี้อย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งกระผมได้นำกระบวนการทางภูมิศาสตร์ 5 ขั้นตอนนี้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรื่องลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยนะครับ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบริเริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ เนื่องด้วยว่าวัยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นี้นะครับ ยังเป็นวัยที่ชอบความท้าทายนะครับชอบการแข่งขันนะครับ ก็ผมจึงได้มีการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือมาใช้ โดยสิ่งที่จะนำมาใช้เป็นเทคนิค TGT หรือว่าทีมเกมทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการที่ผู้เรียนจะได้ร่วมงานกันเป็นกลุ่มนะครับ เป็นทีมนะครับ โดยกลุ่มจะมีสมาชิกคละความสามารถกันคอยช่วยเหลือกันนะครับ โดยเมื่อศึกษาหาความรู้ต่างๆแล้วนะครับ ก็จะมีการส่งตัวแทนกลุ่มของนักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ไปรวมกลุ่มแข่งขันกับกลุ่มอื่น เพื่อไปตอบคำถามแข่งขันกลุ่มอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็นำคะแนนที่ได้นะครับ มารวมกับคะแนนกลุ่มของตนเองนะครับ พร้อมทั้งมีโบนัสให้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่สร้างความท้าทายน่าตื่นเต้นนะครับ เหมาะสมกับวัยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ที่จะทำให้การจัดการเรียนรู้นะครับ ไม่จืดไม่เหงาอีกต่อไปนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญของการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค TGT นะครับ ก็คือจะต้องมีเนื้อหาการสอนในชั้นเรียน ซึ่งในครั้งนี้นักเรียนก็จะได้ศึกษาด้วยตนเองนะครับ มีการจัดทีมการแข่งขันนะครับ การแข่งขันในรูปแบบของเกมต่างๆนะครับ มีการนับคะแนนนะครับ และการได้พบความสำเร็จนะครับ หรือความผิดพลาดล้มเหลว ที่จะต้องนำไปพัฒนาต่อไปนะครับ ซึ่งกับผมก็ได้มีการริเริ่มพัฒนาโดยการนำ2กระบวนการนี้นะครับ ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค TGT มาบูรณาการร่วมกับกระบวนการทางภูมิศาสตร์ 5 ขั้นตอนนะครับ เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะกระบวนการเจตคติ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ และการรู้เรื่องภูมิศาสตร์หรือ Geoliteracy นะครับ โดยนำ2กระบวนการนี้มาบูรณาการกันนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลมากที่สุด มีทั้งความเป็นวิชาการ ความตื่นเต้น ความท้าทายน่าสนใจนะครับ และในท้ายที่สุดนักเรียนที่กระผมได้สอนไป ก็สามารถบรรลุจุดประสงค์การรู้ที่กระผมได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ตามที่เกิดจากแรงบันดาลใจนั่นเอง ท้ายนี้กระผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับสำหรับการรับชม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ